อ่ะครบทุกคนหรือยังครับครบหรือยังโอเค ตัวไหนว่าประโยชน์หรือโทษ ประโยชน์ก็ตรงนี้อ่ะตา
ไม่ติด
อ่าโอเคอ่าทุกคนดูนะครับเราจะมาสรุปกันว่าจากที่เราได้ดูก็คือประโยชน์หรือโทษของมือถือตัวไหนจากความคิดเห็นของเพื่อนในห้องว่าตัวไหนมีมากกว่ากันจากที่ดูเนี่ยด้วยสายตา โทษใช่ไหมโทษจะเยอะมากกว่าประโยชน์แต่อย่างน้อยการถ้าเรารู้จักวิธีการใช้ตัวเนี้ย มันก็จะก่อประโยชน์มากที่สุดแต่ถ้าเรานะครับใช้ในทางที่ผิดโทษมันก็จะตามมาเหมือนกับที่เพื่อนเขายกตัวอย่างมานะครับเช่นตัวนี้บอกว่าโทษการใช้ไม่เป็นเวลาแบ่งเวลาไม่เป็นอาจจะทำให้เสีย เรื่องการเรียนได้นะครับหรือบางคนทำให้สุขภาพสายตาเสียสายตาสั้นนะครับหรือบางคนก็จะเป็นโรคก็คือข้างหลังตัวนี้มันจะงอพอเรานั่งนานจะเหนื่อยปวดตรงไหล่ก็ได้นะครับตัวนี้อ่าโอเคตรงนี้ผ่านไป ปิดลูก
รายวิชากิจกรรมแนะแนวในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องมือถือสร้างโรคในยุคปัจจุบันนะครับดูเหมือนว่าโทรศัพท์มือถือจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของยุคที่ใครหลายคนอาจจะขาดไม่ได้แต่ก็มีบางคนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับตั้งแต่ยังเรียนอยู่ชั้นประถมพ่อแม่ผู้ปกครองเลยยังเพียงพอที่จะหาได้โทรศัพท์มือถือมีบางยี่ห้อราคาไม่ได้สูงมากนักโทรศัพท์มือถือก็มีข้อดีนะครับเช่นทำให้เรานั้น
อ่าดูทีวี
สามารถสื่อสารถึงกันและกันได้
ตามองที่โน่น
และก็สามารถใช้สืบค้นข้อมูลต่างๆได้ผ่านอินเทอร์เน็ตแต่โทรศัพท์มือถือก็มีโทษที่ก่อให้เกิดโรคใหม่ๆตามมาดังนั้นนะครับในวันนี้คุณครูก็เลยอยากจะมานำเสนอแล้วก็ข้อควรที่จะระมัดระวังในการใช้โทรศัพท์มือถือว่ามีอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ
ชีวิตประจำวันของใครหลายๆคนอาจจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเอาเข้าจริงๆก็เข้าใจได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรับรองบ้านพังแน่นอนค่ะ พังยังไงอืมและเราจะต้องรับมือแบบไหนงั้นเดี๋ยวมาดูกันในช่วงท้ายนะ
อ่าโอเค อ่าลงมาหันมาหาทุกคน อ่าแต่ละกลุ่มได้หรือยังห้าข้อนะครับพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือของเราว่าเป็นแบบไหนทุกคนในกลุ่มมีอยู่สี่ห้าหกคนคนละหนึ่งข้อแล้วก็ให้เพื่อนเขียนให้ก็ได้แล้วจะเขียนเองเลยก็ได้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ได้หรือยังกลุ่มนี้ ได้ยังได้ยัง อ่าโยงไปคนละคนละหนึ่งข้อเขียนไปเลยพฤติกรรมการใช้เป็นยังไงบ้าง ไม่เอาแต่อย่างเดียวพฤติกรรมพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือเราเป็นยังไงหนึ่งอาจจะยังไง ใช้แชททวีทั้งวันสองไว้ติดต่อสื่อสารหรือไว้ค้นหาข้อมูลก็เขียนไปของเราเองตัวนี้ ได้ไหมกลุ่มนี้
ในโลกออนไลน์
อ่าโยงออกมาเลย เป็นเป็นรูปทำอะไรก็ได้ให้เป็นโยงออกมาลูก เอ่อตัวนี้ อ่าเหลือเวลาสี่นาที
เอาวันนี้ใครได้นะ
อ่าโยงออกมาปึ๊บปึ๊บใช้ไปในทางที่ผิดเช่นหลอกลวงผู้อื่นโอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นการนำเสนอพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือของกลุ่มที่หนึ่งว่าเขามีความคิดยังไงบ้างสำหรับการใช้โทรศัพท์มือถือของกลุ่มนี้นะครับมาเริ่มเลยลูก
ข้อหนึ่งนะคะคลายเครียดผ่อนคลายดูหนังฟังเพลง
ข้อสองนะคะเป็นการใช้
ของใคร
ข้อสามใช้ค้นหา
โอเค ดูสื่อฟังเพลงโอเค
ข้อสี่ติดต่อติดต่อติดต่อ
สื่อสารโอเค
ข้อห้าค่ะหารายได้
โอเคสุดท้าย
ทำให้เกิดปัญหาในครอบครัว
เพราะว่าทำไมถึงมีปัญหาในครอบครัว
เพราะว่าบางทีเราอาจจะแบ่งเวลาไม่ได้ใช้เวลากับโทรศัพท์มือถือมากเกินไป
เต็มห้าคะแนน
พอสื่อสาร
ว่าน่าจะเลย
หนึ่งใช้ติด
โต๊ะออนไลน์
บ้าน
ใช้ไปในทางที่ไม่ดีเช่นการใช้
โอเค
อะไรอ่ะกูดูใช่
มี
ข้อมูล
ใช้ในการหารายได้
โอเคเก่งมากเต็มห้าเหมือนกันไปโทรศัพท์มือถือเป็นยังไงบ้าง อ่าฟังกันด้วยค่ะ
เอา เอา เอามันตกทำไม
อ่ะถ่ายรูป
เอาตรงนี้นะเต็มเต็มบ้านตรงนี้เต็ม
พูดก็พูดกันสิเออ
สองใช้การแก้เบื่อคลายเครียดครับ
ตามใช้ต่อสื่อสาร
สี่ใช้ดูสื่อฟังเพลงดูหนังห้าไว้อ่านหนังสือออนไลน์ครับ
โอเคเยี่ยมไปห้าคะแนนครับไป
ข้อหนึ่งนะคะก็คือข้อหนึ่งก็คือใช้ในการดูหนังฟังเพลงค่ะ ส่วนข้อสองใช้ในการติดต่อสื่อสาร ใช้ในการค้นหาข้อมูล
ไม่มีเลขที่เลย
ข้อสี่ใช้ในการเล่นเกมคลายเครียดค่ะ แล้วก็ห้าใช้ในการทำงาน
สวัสดีนะครับ มาพบกับคุณครูมนตรีลำคำอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชากิจกรรมแนะแนว ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องมือถือสร้างโรค ในยุคปัจจุบันนะครับ ดูเหมือนว่าโทรศัพท์มือถือจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของยุคที่ใครหลายคนอาจจะขาดไม่ได้ แล้วก็มีบางคนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ชั้นประถม พ่อแม่ผู้ปกครองมีเงินเพียงพอที่จะหาได้ โทรศัพท์มือถือมีบางยี่ห้อราคาไม่ได้สูงมากนัก โทรศัพท์มือถือก็มีข้อดีนะครับ เช่นทำให้เรานั้นสามารถสื่อสารถึงกันและกันได้ตลอด และก็สามารถใช้สืบค้นข้อมูลต่างๆได้ผ่านอินเทอร์เน็ต แต่โทรศัพท์มือถือก็มีโทษที่ก่อให้เกิดโรคใหม่ๆตามมา ดังนั้นนะครับในวันนี้คุณครูก็เลยอยากจะมานำเสนอแล้วก็ข้อควรที่จะ ระมัดระวังในการใช้โทรศัพท์มือถือว่ามีอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ
ชีวิตประจำวันของใครหลายๆคนอาจจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเอาเข้าจริงๆก็เข้าใจได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับรองร่างพังแน่นอนค่ะ พังยังไง และเราจะต้องรับมือแบบไหน งั้นเดี๋ยวมาดูกันใน Tech Time นะ โรคแรกเลยที่เกิดขึ้นได้ก็คือโรคเกี่ยวกับกระดูก เพราะว่าการก้มคอดูมือถือแบบ สี่สิบห้า องศา เท่ากับว่าคอของเราจะต้องแบกรับน้ำหนักขึ้นถึง ยี่สิบ กิโลกรัม และแน่นอนว่าจะทำให้เราปวดคอปวดไหล่ นอกจากนี้ยังเป็นอันตรายกับกระดูกสันหลังด้วยนะคะ เพราะว่าคอแล้วก็กระดูกสันหลังของเราจะต้องใช้แรงจำนวนมากในการโยกหรือว่าก้มไปด้านหน้า ซึ่งถ้าทำแบบนี้นานๆ ก็อาจจะเกิดกระดูกสันหลังเคลื่อนจนถึงขั้นต้องผ่าตัดก็ได้ค่ะแต่ไม่ใช่แค่คอและหลังนะ อีกหนึ่งกระดูกที่ต้องระวังนั่นก็คือเรื่องของกระดูกนิ้ว ใช่แล้วล่ะแม้ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นประจำ โดยเฉพาะการพิมพ์แชทบ่อยๆ หรือพิมพ์ข้อความยาวๆ และก็มีการถือมือถือค้างเอาไว้ท่าเดิมนานๆ อาจจะส่งผลต่อข้อต่อกระดูก ทำให้เกิดอาการตึงได้ในช่วงระยะสั้นๆ ส่วนช่วงระยะยาวก็อาจจะทำให้เป็นโรคไขข้อเสื่อมได้เหมือนกันนะคะอีกหนึ่งโรคที่อาจจะเกิดได้จากการจ้องหน้าจอนานๆก็คือโรคจอประสาทตาเสื่อมจากแสงสีฟ้านั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้โรคแบบนี้จะเกิดกับผู้สูงอายุนะคะ แต่ปัจจุบันพบมากในคนที่อายุน้อยลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยทำงาน ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะการจ้องหน้าจอมากเกินไปนั่นแหละค่ะการจ้องหน้าจอนานๆยังทำให้ดวงตาล้า เพราะว่าตาต้องทำงานหนักจากการเพ่งมองภาพที่ประกอบขึ้นจากพิกเซลเม็ดเล็กๆ ที่สั่นไหวอยู่ตลอดทุกวินาที จนอาจจะเกิดการระคายเคือง เจ็บตา ตาพร่า ตาอ่อนไหวต่อแสงแดด น้ำตาไหล ตาแห้ง และอาจจะมองภาพไม่ได้ชัดเจนด้วย ยิ่งถ้าเล่นสมาร์ทโฟนก่อนนอนในห้องมืดนะ ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ เพราะว่านอกจากตาจะล้าแล้วก็แสบตาแล้ว แสงสีฟ้ายังทำให้เราหลับยากกว่าปกติ เพราะว่าฮอร์โมนเมลาโทนินที่มีหน้าที่ควบคุมนาฬิกาชีวิตจะถูกยับยั้งโดยแสงสีฟ้านั่นเอง ซึ่งอันนี้นะคะ นอกจากโรคทางกายแล้วการใช้มือถือมากเกินพอดีเนี่ยยังอาจจะทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ ในกรณีที่เรามีการเสพสื่อโซเชียลเยอะ เยอะๆ เพราะว่าแต่ละคนก็มักจะโชว์แต่ด้านที่สวยงามที่สุดของตัวเองในโลกโซเชียล จนอาจจะทำให้เราดูแล้วก็เกิดการเปรียบเทียบ รวมถึงเนี่ยการติดอยู่ในโลกโซเชียลมากๆ อาจจะทำให้เราเป็นคนเพิกเฉยกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าผู้คนในชีวิตจริง นั่นก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเหงา แล้วก็แปลกแยกจากคนอื่น รวมถึงบางรายอาจจะเจอปัญหาการโดนกลั่นแกล้งบนโลกโซเชียลที่ไม่จบแค่โลกโซเชียลแต่ว่านำไปล้อกันต่อในชีวิตจริง ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้าได้ค่ะ ตอนนี้เรารู้ไปแล้วนะคะว่าถ้าเกิดจ้องหน้าจอนานๆเนี่ยอาจจะมีผลเสียอะไรกับเราได้บ้าง การเล่นมือถือแบบเกินพอดีจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอย่าลืมปรับชีวิตให้สมดุลด้วยนะคะ วิธีการแก้ง่าย ๆเลย จัดท่าทางในการเล่นสมาร์ทโฟนโดยยกมือถือขึ้นมาให้อยู่ในระดับสายตา หรือว่าเอียงจอโทรศัพท์ขึ้นมาประมาณ สามสิบ องศาในขณะที่พิมพ์หรือว่าสัมผัสหน้าจอแบบนี้ การถือมือถือแบบนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเรื่องของคอหรือว่าหลังเท่านั้น แต่ว่ายังช่วยเรื่องของข้อมือทำให้ไม่ปวดเวลาถือมือถือใช้งานนานๆด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังควรนั่งหลังตรงด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้กระดูกสันหลังอยู่ในท่าทางที่ถูกต้อง และช่วยทำให้บุคลิกดีด้วย แต่ถ้าเกิดว่าต้องจ้องหน้าจอนานๆอย่าลืมพักสายตาไปมองอย่างอื่นบ้างนะคะ